เราอาสา พัฒนาใจเริงร่าและสามัคคีล้วนตั้งจิตอุทิศชีวิตพลีผูกไมตรีแด่พี่น้องพ้องไทย แม้ห่างไกลไม่ท้อถอยถึงยอดดอยสูงเยี่ยมเทียมฟ้าเราบุกบั่นฝ่าฟันเข้าไปหาช่วยพัฒนาด้วยเมตตาอารี สายลมหนาวเข้าลมฝนในกมลเราแสนเยือกเย็นแต่อบอุ่นในบุญที่บำเพ็ญความลำเค็ญก็มาลายหายไป เราอาสา พัฒนาใจเริงร่าและสามัคคีล้วนตั้งจิตอุทิศชีวิตพลีผูกไมตรีแด่พี่น้องพ้องไทย
ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรขอเพียงเชื่อในศรัทธาที่มีอยู่ในหน้าที่ของตัวเอง เมื่อก่อนคุณอาจยังไม่รู้ว่าหนทางของอาชีพนี้จะไกลแค่ไหน ไม่มีใครตอบได้เลยแต่เราเชื่อว่าสิ่งที่คุณได้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่คุณได้ก้าวเข้ามาสู่สายอาชีพนี้ ผ่านทั้งความสุขความลำบากความเหนื่อยล้าทั้งต้องรับหลายงานต่อหนึ่งคน ไม่ว่าจะงานเอกสารรวมถึงลงพื้นที่ วันหยุดแทบจะไม่มี อีกทั้งยังไกลบ้านสำหรับใครหลายๆ คนไม่มีใครที่จะเข้าใจเราได้ดีเท่ากับคนในสายอาชีพเดียวกันจริงไหม วันนี้เราอยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแลกเปลี่ยนและส่งต่อประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ฟัง และเราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนสู้และทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนคนไทยด้วยใจที่เข้มแข็งและแข็งแรงผ่านคลิปวิดีโอนี้ ด้วยคำพูดที่ว่าพัฒนากรคือศรัทธาที่เดินได้ เพื่อเติมเต็มรอยยิ้มของคนที่ขาด
ถึงยอดดอยสูงเยี่ยมเทียมฟ้าเราบุกบั่นฝ่าฟันเข้าไปหาช่วยพัฒนาด้วยเมตตาอารี